สวัสดีค่ะ ที่เห็นอยู่เป็นท่อนพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลค่ะ ท่อนพันธุ์หญ้าปลูกเพื่อใช้ในการเลี้ยงสัตว์นะคะ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ได้ค่ะ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะได้นะคะ ตัวนี้ ช่วงนี้มีพี่ๆจากหลายพื้นที่ค่ะนำท่อนพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลไปปลูกนะคะ แล้วก็หญ้าสายพันธุ์อื่นๆของทางสวน ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์เลยค่ะ ที่ให้ความนิยมแล้วก็สนใจเนื่องจากว่าเป็นหญ้าที่ปลูกง่ายโตเร็วนะคะ แล้วก็มีโปรตีนสูง ชุดนี้เตรียมจะส่งให้กับคุณพี่อยู่ที่ซอยทวีวัฒนา เก้า แขวงทวีวัฒนา เขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานครค่ะ ท่อนพันธุ์สวยๆเลยนะคะ ชุดนี้ตัดสดๆจากแปลงต้นพันธุ์ของทางสวนเลยค่ะ สำหรับพี่ๆท่านใดสนใจท่อนพันธุ์หญ้าไปปลูกนะคะ ตัวนี้เป็นหญ้าหวานอิสราเอลค่ะ สอบถามกับทางสวนเข้ามาได้เลยที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์เข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวน สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง Youtube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ